สวัสดีครับ ใส่เบ็ดปลาไหลครับผม ออกล่าครับ วันนี้ก็ มาหมายนี้ต่อครับผมหมายนี้นานแล้วครับ เราเดินเลาะตามเหมืองไปครับผม ก็ เดี๋ยวจะใช้มัดใส่ขวดมั่งแล้วก็มัดตามกิ่งไม้บ้างครับผม ไปครับผมไปหาดูรูครับ เผื่อจะได้สัก สี่ห้าตัวครับผม ไปครับ ผม น้ำเยอะหน่อยครับผม เจอแล้วครับรูนึงครับผม รูใหญ่ด้วยครับ ใหม่ๆเลยครับ รูนี้ครับผม ครับ รูใหม่ด้วยครับผม ใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราจะมีตัวหรือเปล่าครับ เจาะใหม่ๆเลยครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ ครับผม ตรงนี้เป็นโพงๆครับผม มือล้วงได้เลยครับ จะหย่อนทิ้งไว้ครับผม เผื่อฟุกครับ เป็นโพรงเลยครับ นี่อีกรูครับผม นี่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  น่าจะมีตัวอยู่นะ น่าจะมีตัวครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผม เดี๋ยวผมไปหาไล่ใส่ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามาเดินลุ้นกันครับผม ฝนตกใหม่ๆด้วยครับน่าจะเจาะรูดีครับผม แต่เดินมาก็ไม่ค่อยเจอรูเท่าไหร่ครับ น้ำเยอะด้วยครับผมเหมืองข้างล่างนู้นไปไม่ได้ครับน้ำเยอะครับ ก็เลยได้ได้เดินดูเหมืองนี้เหมืองเดียวครับผม เดี๋ยวผมไปหาดูกันครับผม เพิ่งใส่ไปได้หกรูเองครับผม เดินกลับมารูนี้กินแล้วครับ ถึงเชือกตึงเลยครับ เรามาดูกันครับ อุ๊บ อุ๊บโอ้อยู่ครับอยู่ครับ โอ้อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับผม อยู่ครับอยู่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ย โอ้ยตัวสวย โอ้ยมาแล้วครับ มันมาแล้วผมแต้มแรก ครับผม ไม่รู้ใหญ่ครับ ออกมานอกรูเลยครับผมอุ้ย ตัวใหญ่ครับ อุ้ย อุ้ย ไม่ต้องดึงเลยครับผม ออกฝั่งนอกเลยครับ อุ้ย อุ้ยมาแล้วครับผม อุ้ยเดินกลับมามาแล้วครับ ตัวที่สองครับ อุ้ยแป๊บเดียวเองครับผม ไปเลยครับ ครับผมว่าเหมือนรูนี้จะกินครับผม เหมือนรูนี้ดึงเชือกเข้าไปครับ เราลองมาดึงดูครับผม โอ้ยจริงๆด้วยครับโอ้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  โอ้อยู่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 ครับอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยตัวสวยอยู่ครับโอ้ยโอ้ยตัวแล้วครับผม โอ้ยมันหมายครับผม เพิ่งใส่ไปได้แค่หกรูเองครับ โอ้ย รูนี้ก็กินครับผม ดึงเชือกตึงอีกครับ รูนี้ก็ดึงเชือกตึงครับผม อยู่ไหมเนาะโอ้น่าจะอยู่ครับผม ปาดอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ครับอุ้ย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 มันหมายครับผม อู้ กินครับผม ปลาไหลโผล่ปากออกมาครับ อุ้ยน่าจะอยู่ครับผมเบ็ดขาอยู่ในปากครับผม ครับ ดูจะจะเลยครับผม เห็นปากปลาไหลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดึงกันครับ โอ้ย น่าจะไปติดไม้ครับผม น่าจะติดไม้ครับ คือรู้ว่าอยู่ครับผมตัวนี้ โอ้ โอ้ยังอยู่ครับผม โอ้ผมคิดว่าขาดไปแล้วครับดังปึ๊ดครับผม แต่ตัวไม่ใหญ่ครับผม ตัวเล็กครับ แจ๋วแจ๋ว มีรูเดียวครับผมยังไม่กินครับ ยังใส่เบ็ดไม่หมดเลยครับผม เพิ่งใส่ไปได้แค่หกรูเองครับ เดินกลับมากินไปห้าแล้วครับผมเหลือรูเดียวครับที่ไม่กินครับผม เดี๋ยวที่เหลือจะไปหาเดินใส่ตามขอบบ่อนี้ครับ เหลือ เหลืออยู่ประมาณสี่หลังครับผม บรรยากาศครับครึมๆร้อนๆครับผมร้อนอบอบอ้าวๆไงไม่รู้ครับ รูนี้เหมือนจะทำงานครับผม ครับ ดึงเชือกเข้าไปครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ โอ้เหยื่อหมดครับผม ฝาวครับ เหมือนรูนี้ก็จะทำงานครับผม ดึงเชือกเข้าไปแล้วครับ ครับ จะได้ตัวหรือเปล่าครับ โอ้โหอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับผม อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอุ้ย อุ้ยตัวสวยอยู่ครับ อุ้ยหมายตัวแล้วครับ มันหมายครับผม นี่ก็เหมือนจะกินครับผม มันลอยดึงเชือกเข้าไปครับ ลองดึงดูครับ โอ้ น่าจะไม่ใช่ปลาไหลนะครับ น่าจะมีหอยเข้าไปอยู่ในรูครับผม กินอีกแล้วครับ โอ้เหยื่อหมดอีกแล้วครับผม สองรอบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกรอบหนึ่งครับผม ไอ้รูนี้เงียบไปเลยครับ รอบนี้ไม่กินเลยครับผม กลับกลายมาผมว่าเอามาใส่รูใกล้ๆกันนี้ครับรูนี้กินแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นรูเดียวกันหรือเปล่าครับผม โตดกระดกไปแล้วครับ รูนี้ยังปกติครับผม มาลุ้นด้วยกันครับผม ปึ๊บ โอ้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 อยู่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  โอ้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  โอ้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  ดึงแรงอยู่ครับดึงแรงอยู่ครับ ดึงพอใช้ได้อยู่ครับ โอ้ย โอ้ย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 ตัวสวยครับโอ้ยใหญ่ครับโอ้ย โอ้ย ใหญ่ครับผม โอ้ หมานครับ ครับผมน่าจะเป็นรูเดียวกันกับรูตรงนู้นครับผม เพราะไม่กินเลยครับ น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้นะครับผมที่ได้ไปครับ ไปครับผม พอแล้วครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับผม สรุปผลงานครับผม ใส่ไว้สิบรูครับผม ได้เจ็ดตัวครับหมานอยู่ครับตัวใหญ่ๆกันเลยครับผม ใส่สวยๆครับ อุ้ย ฝนตกใหม่ๆด้วยครับผม ปลาไหลหย่อนไปปุ๊บกินเลยครับผม ใส่ไม่ถึงชั่วโมงครับ กินดีครับผมฝนตกใหม่ๆครับ ตัวใหญ่ด้วยครับผม อุ้ยหมานครับ ครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ